Hello there.
สวัสดีครับผมเอกไอเคนะครับผมวันนี้ผมมาในงานอะไรนะไม่จำไม่ได้ costale นะครับผมวันนี้พวกเรามากับพี่ลูกปลาขอถามพี่ลูกปลาหน่อยเลยว่าถ้าเกิดพี่ลูกปลาหลุดเข้าไปในยุคกลางเนี่ยพี่ลูกปลาจะรอดไหมจะรอดสักกี่วัน
Yeah, boy.
น่าจะรอดสักชั่วโมงเดียวแล้วที่เหลือก็คือโดนมอนฆ่าตายอะไรเงี้ย ให้สักครึ่งวันก็น่าจะโอเค
แปลว่ามีอยู่การเอาตัวรอดเพราะว่าพี่ลูกปลาบอก1 ชั่วโมง
ให้เลย3 นาทีก็ตายละ
2 นาที อ๋อพอจานไหนก็น่าเหมือนจะเป็นที่ ตอนเนี้ย
จริงเหรอ
จริงครับ
ที่หนึ่งเขาได้เท่าไหร่อ่ะ
100 ปี ไม่ทันแล้ว
100 ปีไปเลยค่ะ
อ๋อลา
ปีไปเลย
เดี๋ยวมาดู
แบบอายุไขแม่มดยาวอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาดูกันว่าที่สัมภาษณ์มาจะมีขายเยอะกว่า100 ปีไหม
ตายวันแรกค่ะ ตายวันแรก
ตายวันแรกเลย
อ๋อ ยังดีค่ะ มีคนตายภายใน1 วิมาแล้ว เหมือนกัน
เหมือนกัน
น่าจะอยู่ได้นานมั้งคะน่าจะไม่ถึง2 วัน
ทำเรื่องของมัน
มาก
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ส่วนไหนที่ชอบในยุคกลางไหมครับ
น่าจะเป็นเรื่องอาหารนะพวกบาร์บีคิวเขาน่ากินมากเลยอะ
ช่วงไหน
ชอบยุคกลางตรงไหน ชอบบรรยากาศกับเครื่องแต่งกายเครื่องแต่งกายเป็นเอกลักษณ์มาก
ใช่ไหม
ชอบสไตล์การแต่งตัวของคนในยุคกลางค่ะ ทั้งเสื้อผ้าของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่ยมันสามารถ match กันได้อย่างสนุกสนานเลย ชอบทุกอย่างเลยโดยเฉพาะของผู้หญิงเนี่ยจะชอบคอเซ็ตที่เขาไว้รัดตรงเอวอะค่ะ
เอวเนาะเป็นที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะการแต่งตัวและการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ของเขาค่ะแบบวัฒนธรรม
หนูชอบพวกแบบมันเรียกไงคือมันมีตำแหน่งแบบว่ามีในยุค
อ๋อชนชั้นวรรณะใช่ไหมคะ
แล้วก็มาจากเรื่องอะไรตัวนี้
อันนี้เป็น OC ตัวเองค่ะ
OC ตัวเอง
ใช่ก็คือ original character ก็คือคิดเอง
ขอเป็นตัวอะไรคะ
วันนี้เขาเป็นแม่มดค่ะ เป็นตัวละคร custom ที่คิดขึ้นมาเองเลย
ชื่อเซเลียค่ะ
เซเลียคอร์จากเรื่องอะไร
คำอธิษฐานในวันที่จากลา
悲しくないの？
気まぐれで育てた弟子だ。
ตอนนี้แต่งเป็นไคเซอร์ค่ะ จากเรื่อง Blue Lock แต่วันนี้แต่งเป็น World Fan Art
โอ fan art
ใช่เป็นชุดนี้
ブルーロック。
แต่งเป็น Black Swan จากฮอนไก
What are you afraid of?
เป็นซากุระเฟรมจาก Wind Breaker ค่ะ
さくらはるかだ。
เซียงหลินเก็บ
Genshin Impact อะไรเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการแต่ง
น่าจะเป็นวิก เพราะว่ามันต้องเซตเองตัดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เวลาเยอะ
กางเกงมันสั้นแล้วมันก็ค่อนข้างจะแบบ
อันนี้หน่อยเนาะ
ใช่
เออ
ช่วงนี้อะค่ะด้วยความที่มันหนาแล้วมันร้อนมากแล้วความที่เป็นขนแล้วเป็นหนังเนาะแล้วก็ไหนจะวิกเลยอะไรอย่างเนี้ยคือเดียวคือร้อนแล้วก็อึดอัด
วันนี้ร้อนร้อนมากเหมือนกัน
หมวกค่ะ หมวกอันนี้คือแบบไม่อยู่หัวเลย ใส่แล้วหลุดตลอดเลยเล็บก็หลุดไปแล้วหนึ่งนิ้ว
ลกเอาไปไหนอะ
ไม่รู้ค่ะ น่าจะสักตอนที่ทำ quest นี่แหละ
มาหาย
เล็บหลุดไปแล้ว
หัวค่ะหัวผมด้วย
วิ่งไล่มาหัวหลุดเลยแล้ววิ่งไล่ NPC มาหัวหลุดผมพันค่ะ
ผมพันกัน
อ๋อผมยาวใช่ไหมวิกยาวจะมีปัญหากับผมพัน
เป็นเรื่อง makeup ค่ะ makeup แอบ fail อยู่แล้วก็จะมีวิกพันด้วยชุดก็หลวมค่ะ
ปัญหานักคอนะคะทุกคน
ตัวละครในเรื่องเนี้ยทำอะไรครับ
เกี่ยวกับการแบบเป็นแม่หมออะไรประมาณนี้
ไม่หมอ
ดูดวงให้ได้ไหมคะ
นี่ดูไม่เป็นดูแล้วค่ะตายไปเลยค่ะ
เลยนะ